สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ จากอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาเล็งกันกับดาวพระราหู ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปนั้น อิทธิพลของดาวพระอังคารและดาวพระราหูในครั้งนี้จะส่งผลบวกส่งผลดีต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งสมัยก็ได้คัดมาทั้งหมด 7 ลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นจากดาวพระอังคารนะคะ 7 ลัคนาราศีนี้จะเป็นใครบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเอง ซึ่งดาวพระอังคารก็เป็นดาวที่ให้พลัง ให้แรงขับ ให้ความกล้าและความเด็ดขาดต่อตัวคุณ เมื่อโคจรเคลื่อนย้ายมาเล็งดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งความปรารถนา ความต้องการและโชคลาภค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษตัวคุณนั้นได้เข้าสู่ช่วงจังหวะที่ภายในจิตใจของคุณจะมีความต้องการมากขึ้นอย่างชัดเจน จิตใจของคุณต้องการจะพิสูจน์ตัวเอง อยากสร้างชื่อเสียง อยากจะประสบผลสำเร็จ และที่สำคัญคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยให้สุดค่ะ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ขวางหน้าก็ตาม ในด้านการงานชาวลัคนาราศีเมษจะมีไฟในการทำงานสูงขึ้นมากกว่าปกติคุณจะมีความกล้าในการตัดสินใจคิดการใหญ่ และชาวเมษในบางครั้งบางทีเมื่อคิดได้ก็พร้อมที่จะลงมือในทันทีนะคะ สำหรับชาวเมษท่านใดที่ทำงานในสายบริหาร งานที่ต้องใช้ความกล้าในการตัดสินใจ การแข่งขัน งานที่เกี่ยวข้องกับการทหาร ตำรวจ หรือนักกีฬา รวมไปถึงงานขายทุกรูปแบบ ก็มีแนวโน้มที่จะคึกคักและครึกครื้นมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังการลุยหรือว่าทุ่มสุดตัวจนเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้คุณนั้นเกิดความขัดแย้งกับคนรอบข้างรอบตัว และมันอาจจะทำให้คุณพลาดพลั้งไปทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่ได้วางแผนให้รอบคอบค่ะ เพราะบางทีชาวลัคนาราศีเมษก็ถือว่าเป็นคนที่ตรงจนเกินไป อาจจะมีการปะทะหรือขัดแย้งกับคนรอบข้างได้ง่าย ดังนั้นอยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีเมษหาผู้ช่วยหรือหาที่ปรึกษาที่เป็นลักษณะของคนใจเย็น มาเป็นสมดุลให้กับตัวคุณค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทองและโชคลาภนะคะ ดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพระราหูมักจะนำโชคลาภมาในรูปแบบของความลึกลับ คาดไม่ถึงนึกไม่ถึง มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้โชคได้ลาภจากเพื่อนใหม่ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะได้โชคได้ลาภจากคนต่างถิ่นต่างแดน หรือคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะได้รับข่าวดีจากต่างประเทศ รวมไปถึงท่านใดที่ทำการค้าขายผ่านทางออนไลน์ การค้าขายข้ามแดน จะมีความสำเร็จจะมีความคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้เงินจากงานพิเศษ หรือได้เงินจากอาชีพเสริมรายได้เสริมอย่างนี้เป็นต้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าการขายลงทุนหรือกำลังเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่ ก็อาจจะมีลุ้นกับรายรับก้อนใหญ่ก้อนโตจากช่องทางที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ แต่ก็ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้ด้วยว่า อย่าลงทุนแบบรีบร้อน และอย่าลงทุนอะไรโดยที่ตัวคุณนั้นมีความโลภมากจนเกินไป เพราะดาวพระราหูก็เป็นเจ้าแห่งภาพลวง ดาวพระราหูเป็นเจ้าแห่งมายาเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเวลาที่คุณจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือต้องการจะลงทุนเก็งกำไรอะไรบางอย่าง คุณจะต้องตั้งงบประมาณไว้ในใจ และอย่าใช้งบนั้นเกินตัว และต้องทำอะไรแบบมีแผนสำรองอยู่เสมอจะดีกว่า ชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้แนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่าง แนะนำให้คุณบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียง ก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาทางด้านการเงินการทองและโชคลาภให้กับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างดีค่ะ และหากเราจะพิจารณาในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์หรือการไม่ยอมกันค่ะ เพราะดาวพระอังคารที่โคจรมาเล็งกันกับดาวพระราหู มันอาจจะทำให้คุณข่มใจไม่อยู่ ข่มอารมณ์ไม่อยู่ ส่งผลทำให้คุณพูดจาโดยที่ไม่ทันได้คิด ไม่ทันได้พิจารณาไตร่ตรองให้ดี อาจจะมีปากเสียงหรือกระทบกระทั่งกันได้นะคะแต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระราหู จะส่งเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษและคู่ ให้รู้จักทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ หรือมีโอกาสที่จะพลิกฐานะ พลิกชีวิตของคุณและคู่ได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ยังโสดอยู่ค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอกับคนต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเจอคนในวงการออนไลน์ หรือคนที่มีพื้นฐานแตกต่างจากตัวคุณค่ะ อย่างเช่น หากคุณเป็นคนภาคเหนือ คุณอาจจะเจอกับคนภาคใต้หรือภาคอีสานแบบนี้เป็นต้นค่ะ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษท่านที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นความรักแบบร้อนแรง วูบวาบและรวดเร็ว พบปะไว คุยไว รู้สึกต่อกันไว และมันก็อาจจะส่งผลให้คุณนั้นจบความสัมพันธ์ได้ไวเช่นเดียวกัน ถ้าจะให้สมัยแนะนำนะคะ ก็ควรคบหากันแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ความแตกต่างของกันและกัน ใช้เวลาด้วยกันให้มากขึ้นจะดีกว่า และอย่ารีบร้อนตัดสินอีกฝ่ายด้วยอารมณ์นะคะจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาให้ดีค่ะ ประการต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีเมษพลังของดาวพระอังคารที่โคจรเล็งกันกับดาวพระราหู ช่วงนี้จะกระตุ้นให้ชีวิตของคุณนั้นมีพลัง มีความแข็งแรง มีความกระฉับกระเฉง จะหยิบจับทำอะไรก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋า มีเรี่ยวมีแรงอยู่เสมอ คุณรู้สึกว่าอยากจะทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ไม่อยากจะนอนนิ่งนั่งนิ่งอยู่เฉยๆ สมองของคุณค่อนข้างโลดแล่น ไอเดียของคุณค่อนข้างพุ่งกระฉูด และมันก็ส่งพลังมายังร่างกายของคุณให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่หยุดค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือ เวลาที่คุณทำอะไรคุณมักจะทำด้วยความรวดเร็ว อย่างเช่นการขับรถ หรือแม้แต่การออกกำลังกายก็อาจจะหักโหมมากจนเกินไป มันอาจจะทำให้คุณได้รับบาดเจ็บจากการออกกำลังกายก็ได้นะคะ หรือได้รับอุบัติเหตุจากการขับรถเร็วของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชีวิตมีพลังงานดีแล้ว คุณต้องรู้จักชะลอสักหน่อยค่ะ อย่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษถ้ามีเวลาก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนแล้วก็ฝึกทำสมาธิให้ดีนะคะ แม้ว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของคุณมีพลังเยอะ เป็นช่วงที่ลุยได้ดี เหมาะกับการพลิกชีวิตหรือเริ่มต้นใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษก็ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความสงบ ด้วยความใจเย็น เพื่อให้โอกาสใหญ่ที่คุณรอบังเกิดขึ้นอย่างสวยงามค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวเมษนั้นถือว่าติดโผเป็นหนึ่งใน7ลัคนาราศีที่จะได้รับพลังงานดีๆจากดาวพระอังคาร ที่โคจรมาเล็งกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ